ขอ เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ในโอกาสนี้ ได้มีโอกาสได้ ประชาสัมพันธ์ทางวัดพระธาตุผาเงา ตำบลเวียงอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย วัดพระธาตุผาเงานั้นเป็นวัดที่ สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า เป็นต้นมา ได้เริ่มสร้างวัด พัฒนาวัดจากวัดล้าง ยกวัดให้มีพระสงฆ์ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เป็นต้นมา ในวัดพระธาตุผาเงานั้นมี ที่สำคัญ ที่เราท่านทั้งหลายมาถึงวัดแล้วเนี่ย ก็จะมา กราบไหว้สักการะบูชาหลวงพ่อผาเงา ซึ่งหลวงพ่อผาเงานั้นเป็นพระพุทธรูปที่ ขุดพบ ในนิมิตเห็นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ตอนสร้างวัด และนิมิตเห็นได้ขุดพบเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า เช่นเดียวกัน หลังจากที่ขุดพบพุทธรูปหลวงพ่อผาเงาแล้วเนี่ยก็ได้มีโอกาสได้พัฒนาวัด นะจาก ข้างล่างก็คือส่วนเชิงเขา จะมีพระธาตุผาเงา นะอยู่ตรงกลางภูเขาก็มีพระธาตุจอมจันทร์ ขึ้นไปยอดเขาก็จะเป็นพระธาตุเจ็ดยอด มีสามพระธาตุ สามจุดสาม แห่ง นะจากส่วนข้างล่างขึ้นไปข้างบน ดังนั้นวัดพระธาตุผาเงานี้หลังจากที่ได้ สร้างวัดขึ้นมาได้พัฒนาวัดได้ขุดพบหลวงพ่อผาเงาได้พัฒนา พระธาตุ ผาเงา พระธาตุผาเงานี่เป็นเอกลักษณ์ที่สวยงามเป็นพระธาตุที่สร้าง พระธาตุไว้บนก้อนหิน นะก้อนหินแกรนิต นะที่ตั้งอยู่บนเขา นะตั้งอยู่บนพื้นดิน แล้วก็สร้างพระธาตุไว้ บนก้อนหิน และมีก้อนหินอีกก้อนหนึ่งที่ลาดเอียงลงมาด้านหน้า แต่ก็เรียกว่าพระธาตุผาเงา เพราะฉะนั้นพระธาตุผาเงานี่เป็นพระธาตุที่มีความสำคัญและศักดิ์สิทธิ์มาในอดีต นะซึ่งในอดีตจริงๆนั้น <coughs> อย่างบริเวณวัดพระธาตุผาเงานี้ ได้สร้างมาร่วมกับเมืองเวียงปรึกษา เวียงปรึกษานั้นได้สร้างมาเมื่อปีพศหนึ่งพันแปดสิบแปด หนึ่งพันแปดสิบแปด ได้สร้างเวียงปรึกษาขึ้นมานะเวียงปรึกษาได้สร้างเมืองสร้างวัดสร้างวัง แล้วก็พัฒนามาจนถึงปี เก้าสิบสาม ปี เมื่อ เก้าสิบสาม ปีก็หมดยุคของเวียงปรึกษา และฉะนั้นวัดพระธาตุผาเงานี้ก็ถือว่าเป็นวัดที่มีความเจริญรุ่งเรืองมาในอดีต แต่มาพัฒนาเมื่อปี สองพันสิบเก้า นี้เป็นต้นมา ฉะนั้นเมื่อ มีการสร้างวัด <coughs> มีการเห็นได้ได้ได้นิมิต นะคือผู้มาสร้างวัดก็คือ หลวงพ่อจันทาพรหมา นะเป็นศรัทธาของวัดพระธาตุผาเงาเนี่ยได้สร้างวัดมาแต่ต้น หลังจากที่ได้นิมิตเห็นว่ามีพระสงฆ์ได้มาให้นิมิตว่า ให้ทำพิธีกรรมสวดถอนพื้นที่ทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้าที่เจ้าทางเขา เสร็จแล้วก็ <coughs> บวชพระบวชเณร ทำบุญต่างๆ ให้แล้วก็จะพบทรัพย์สมบัติที่มีค่า หลังจากนั้นก็ขุดพบพระพุทธรูปหลวงพ่อผาเงา ที่เขาฝังไว้ ในอดีตนะก่อนที่วัดจะร้าง ฉะนั้นหลวงพ่อผาเงาเน้นจะขุดพบ นะเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันสิบเก้า นั้นนะเพิ่งมีหน้าตัก สี่สิบ นิ้วนะเป็นพุทธรูปเชียงแสนสิงห์สามนะเป็นรุ่นสุดท้ายของพระพุทธรูปที่สร้างนะในเมืองเชียงแสน นะเป็นพุทธรูปเนื้อดินเนื้อปูนโบราณ นะปิดด้วยทองนะฝังไว้ใต้ฐานของชุกชีของพระประธาน และฉะนั้นหลังจากที่ได้ขุดพบแล้วก็ได้พัฒนาวัด จะพาวัดตามนิมิตนะตามนิมิตทุกอย่าง นะจากนั้นก็จะมี มีข้าบดี มีคณะสัตยาญาติโยมทั้งหลายได้มากราบไหว้สักการะบูชาหลวงพ่อผาเงา มาตลอด หลังจากที่มากราบไหว้บูชาแล้วเนี่ย จากนั้นก็จะมี เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน โดยพระบาทสมเด็จพระ รัชกาลที่เอ็ดพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้าพระองค์ได้เสด็จ มาที่วัดพระดำเนินมาที่วัดพระธาตุผาเงานี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก แต่ก็ได้โปรดเกล้าให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรม ราชินีนาถ พร้อมกับสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพพระราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ยี่สิบเก้า มกราคม แล้วก็ถือว่าเป็นเป็นเป็น ประวัติศาสตร์นะที่ เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน นะที่ได้เสด็จพร้อมกับพระบรมสานุวงศ์ มาที่วัดพระธาตุผาเงามาเป็นต้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ มาถึงปีปัจจุบันนี้ นะก็ได้มีโอกาสได้พัฒนาวัด แล้วก็ได้มีโอกาสได้มาสร้างวัดนะสร้าง ถาวรวัตถุต่างๆขึ้น และมีโอกาสได้สร้างหอพระบรมฉายามหาราชพุทธิรังสรรค์ที่อยู่ในขณะนี้เนี่ยก็เป็นที่ ประดิษฐานรูป ที่ พระสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า นะสมเด็จพระบรมราชินีนาถ พระพันปีหลวงได้มีโอกาสได้เสด็จมาที่วัดพระธาตุผาเงา ตั้งแต่ต้นมาจนถึงปัจจุบันเก็บรูปภาพไว้นะเป็นที่ระลึกไว้ตรงนี้ นะในโอกาสนี้เวลานี้วันนี้ในวันที่สิบแปดมิถุนายน นะพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบถ้าใน เดือนมิถุนายน นะพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบแปดนี้เรียกว่าเป็นวันเป็นปีวันวันเป็นเดือนมงคล นะเป็นเดือนมงคลเป็นเดือนที่ มีงานใหญ่นะที่วัดพระธาตุผาเงา งานแรกก็คืองาน การทรงตั้งพัด นะเปรียญธรรมสามประโยค ของคณะสงฆ์ นะหนเหนือ ที่ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราช สกลสังฆมหาปรินายก ซึ่งได้ทรง โปรดให้ สมเด็จเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีรญาณธีอาจารย์ เจ้าคณะใหญ่หนเหนือคณะกรรมการ มหาเถรสมาคมทวัดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามที่กรุงเทพมหานครได้มาเป็นประธาน ได้ได้ได้มอบพัดให้กับพระมหาปรริญญาที่มาที่สอบได้ที่สอบผ่านของคณะสงฆ์หนเหนือ ในวันที่สิบเจ็ดเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเมื่อวานนี้นะก็เป็นงานที่ได้จัดผ่านพ้นไป นะส่วนอีกงานหนึ่งที่ที่วัดเนี่ยที่ได้รับรองงานการ เสด็จพระราชดำเนิน นะมาทรงโปรด มาเปิด หอพระบรมฉายามหาราชพุทธิรังสรรค์ นะซึ่งได้รับพระมหากรุณาธิคุณ นะจาก นะจากสมเด็จพระอธิษฐาธิราชเจ้านะกรมสมเด็จพระเทพ รัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นะพระองค์ได้โปรด พระกรุณาได้ทรงเปิดหอพระบรมฉายามหาราชพุทธิรังสรรค์ นะซึ่งได้สร้างมาเมื่อปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบสาม เป็นต้นมานะเพื่อเก็บภาพเก็บ รูปภาพต่างๆนะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า นะ เป็นต้นมานะได้เก็บภาพต่างๆไว้เป็นอนุสรณ์ณหอพระบรมฉายามหาราชพุทธิรังสรรค์นี้ ฉะนั้นใน วันนี้ก็เป็นวันที่มีเป็นวันประวัติศาสตร์ของวัดพระธาตุผาเงาที่มีโอกาส นะได้ รับ การพระราชดำเนินเสด็จของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะกรมสมเด็จพระเทพพระราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จมาเปิด หอพระบรมฉายา มหาราชพุทธิรังสรรค์ณสถานที่นี้ในวันที่สิบแปดเดือนมิถุนายน สองพันห้า ร้อย หกสิบแปด ในโอกาสนี้ก็ มี ข้าราชการมี คณะสงฆ์จังหวัดเชียงราย มีข้าราชการผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเป็นต้น และหน่วยงานต่างๆที่มาร่วมงานได้มาช่วยงานจัดงาน นะสองวันก็คือวันที่ สิบเจ็ด และ สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมาเป็นอันที่เรียบร้อยทุกประการ เพราะฉะนั้นในโอกาสนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์เมตตา จาก ท่านดอกเตอร์ ชวีวรรณคำพานายก สมาคม ส่งเสริมการเลี้ยงไก่แห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์ ซึ่งได้มีโอกาส ได้มาร่วมงาน ที่ท่านมา ให้กำลังใจแล้วก็มาร่วมงานในโอกาสนี้ด้วยทั้งสองวัน ก็ขออนุโมทนาสาธุการ กับคุณท่านที่ ท่านดอกเตอร์ชวีวรรณคำพาในโอกาสนี้แล้วก็ท่านญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ที่มาร่วมงานก็ขออนุโมทนาขอบคุณขอบใจในงานนี้เรียบร้อยทุกประการทางคณะสงฆ์และทางคณะศรัทธาญาติโยมทุกท่านทุกคนในวาระโอกาสนี้ทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ